เดี๋ยวนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นการแถลงผลการประชุมครม.ครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอ่อโดยมีท่านรองคารมกับท่านรองเกณิกาช่วยผมในการแถลงวันนี้ เรื่องที่จะแถลงวันนี้ก็มีเรื่องไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับเป็นเรื่อง เรื่องกลางๆนะครับเรื่องแรกขอเริ่มด้วยเรื่องเพื่อพิจารณา โดยกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับภายใต้การเห็นชอบของ รองนายกรัฐมนตรีอนุทิน ได้เสนอครม.นะครับ เสนอขอใช้งบกลางของปี สองพัน งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อไปใช้จ่ายเป็นเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายดำเนินโครงการเยียวยาแรงงานไทย ที่ จากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ครับ อันนี้ก่อนหน้านี้เคยมีแถลงไปแล้วว่ามีการรับมีการรับกันรับปากกันในที่ประชุมอย่างไม่เป็นทางการวันนี้เป็นการเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการ โดยเสนอเป็นมาตรการและแนวทางในการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลเพื่อเยียวยาเนื่องจากขาดรายได้จากการประกอบอาชีพในประเทศอิสราเอลให้กับแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอล ทั้งนี้เนี่ยครับประมาณการว่า แรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล ได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เงินเยียวยาจะให้คนละ ห้าหมื่น บาท รวมแล้วเป็นงบประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีผลตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนเอ่อ กันยา นะครับปีหน้า นะครับ โดยใน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนั้นเนี่ย แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลและเดินทางกลับประเทศไทยหลังวันที่เจ็ดตุลา หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ กลุ่มนี้มีอยู่ประมาณการออกมาตัวเลขนะครับ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน กลุ่มที่สองเป็นแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล สามสิบเก้า คน กลุ่มที่สามแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลและเดินทางกลับมาก่อน วันที่เจ็ดตุลาแต่ว่ากลับมาภายใต้ เงื่อนไข Re-entry Visa และจริงๆต้องกลับไปทำงานต่อ ปรากฏมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเลยไม่สามารถตกค้างอยู่เมืองไทยกลับไม่ได้ก็เท่ากับเสียโอกาสเสียรายได้ถูกไหมครับกลุ่มนี้ก็รวมด้วยเก้าร้อยหกสิบคน กลุ่มสุดท้ายคือประมาณการแรงงานไทยที่คาดว่า ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศเพิ่มเติม นะครับมีอีกประมาณ สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก คน รวมทั้งสี่กลุ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน คน อันนี้เนี่ย ก็ ที่ประชุมอนุมัตินะครับครม.อนุมัติตามที่กระทรวงแรงงานเสนอมา ด้วยงบกลางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะจริงๆจะใช้งบปี หกสิบเจ็ด แต่มันมันไม่ทันก็เลยต้องใช้งบกลางไปพลางก่อน อันนี้อนุมัติตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ก่อนหน้านี้มีสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวโทรมาถามผมนะครับผมก็ยังให้คำตอบชัดเจนไม่ได้แต่วันนี้เป็นทางการก็ยืนยันว่า พี่น้องจะได้รับเงินเยียวยา ห้าหมื่น บาทแน่นอนอนุมัติเป็นทางการแล้ว อีกเรื่องเป็นเรื่องเสนอเพื่อทราบ เพื่อทราบเฉยๆนะครับครม.ไม่มีสิทธิ์ไปอนุมัติ หรือไม่มีสิทธิ์ไปทักท้วงอะไรทั้งสิ้นเพื่อทราบเพราะเป็นไปตามกฎหมายก็คือเรื่อง กำหนดการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่พี่น้องสื่อมวลชนคงจะได้รับทราบข่าวนะครับว่า คณะกรรมการค่าจ้างเนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรไตรภาคี ระหว่างตัวแทนฝั่งนายจ้างลูกจ้างและทางส่วนราชการฝ่ายละห้าคนนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้อำนาจคณะกรรมการชุดนี้ ได้ประชุมกันไปเมื่อวันที่แปด ธันวาที่ผ่านมานะครับโดยในการประชุมเนี่ยก็การจะพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละปีเนี่ยนะครับมันมีหลักเกณฑ์ ที่บังคับไว้ กำหนดไว้ชัดเจนตามมาตรา แปดสิบเจ็ด นะครับแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ระบุไว้เลยว่าอัตราค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับ คือจะต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์นี้เขาให้คำนึงอะไรบ้าง คำนึงถึงฐานเดิมว่าค่าจ้างเดิมคุณได้อยู่เท่าไหร่ คำนึงถึงดัชนีค่าครองชีพอัตราเงินเฟ้อมาตรฐานการครองชีพต้นทุนการผลิตราคาสินค้าและบริการ ความสามารถของธุรกิจว่าจะจ่ายได้ไหมผลิตภาพของแรงงานผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศและสภาพเศรษฐกิจและสังคมอันนี้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณา ปรากฏว่าคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ยี่สิบสอง นะครับได้พิจารณาตามเกณฑ์ดังกล่าว แล้วได้ลงมติ ให้เพิ่มค่าจ้าง ระหว่าง สอง สองบาทถึงสิบหกบาท ต่ำสุดคือสองบาทสูงสุดคือสิบหกบาทต่อวัน อันนี้ขึ้นกับข้อเสนอของคณะอนุกรรมการอนุกรรมการค่าจ้าง ประจำจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดคณะ ซึ่งล้อไปกับชุดใหญ่นะครับก็เป็นสามฝ่ายเหมือนกันแต่ละจังหวัดก็เสนอมาตามสภาพเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นๆโดยที่ว่าขึ้นสองบาทถึงสิบหกบาทเนี่ยให้มีผล เอ่อมันมีผลทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำ ที่จะมีผลตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ต่ำสุดก็สามร้อยสามสิบบาท สูงสุดก็สามร้อยเจ็ดสิบบาท มีผลตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูงสุดก็เป็นจังหวัดเดียวเลยครับที่ภูเก็ต สามร้อยเจ็ดสิบบาท รองลงมาสามร้อยหกสิบหก สามร้อยหกสิบสามบาทก็กรุงเทพมหานคร จังหวัดในปริมณฑลนะครับ ปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาคร ส่วนที่ต่ำที่สุดก็อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับนราธิวาสปัตตานีและยะลา ปรากฏว่า การนำเสนอครั้งนี้เนี่ยนำเสนอเพื่อให้ครม.รับทราบ แต่เนื่องจากในที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ตั้งข้อสังเกต นะครับว่า ท่านเองมองว่าการใช้หลักเกณฑ์ตามมาตรา ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตามมาตราแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ มันเป็นการใช้หลักเกณฑ์ที่เอาตัวเลขต่างๆย้อนหลังห้าปี มาคำนวณเฉลี่ยกัน ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประภาเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านตั้งข้อสังเกตว่าการเอาตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ มาร่วมพิจารณาด้วยเนี่ย สองปีนั้นว่ามันปีเป็นปีที่เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงติดลบมากๆเพราะมันเป็นกรณีที่มันเกิดโควิด การเอาสองปีนั้นมาคำนวณด้วยเนี่ย มันจะทำให้ได้ตัวเลขต่ำกว่าความเป็นจริง ท่านมองว่ามันน่าจะ มีวิธีคำนวณเพื่อไม่เอาไอ้ตัวเลขที่มันผิดมาตรฐานออกน่าจะเอาออกไป ท่านตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับครม.ก็รับทราบแล้วก็แสดงความเห็นด้วยในข้อสังเกตนั้น ในเมื่อครม.รับทราบและเห็นด้วยกับข้อสังเกตนั้นครม.ก็ก็ให้สิทธิกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าท่านยังจะยืนยันเสนอให้รับทราบหรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกงั้นขออนุญาตขอถอนไปก่อน ขอถอนไปก่อนก็แปลว่ารัฐมนตรีครม.ก็ยังถือว่าได้ยินเฉยๆแต่ยังไม่ได้รับทราบอย่างเป็นทางการ นะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ การถอนออกไปเป็นเกิดจากข้อสังเกตของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครม.ไม่มีอำนาจไปสั่งการให้คณะกรรมการค่าจ้างทบทวนอะไรทั้งสิ้นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งมีหน้าที่นำมติของคณะกรรมการค่าจ้างมารายงานให้ที่ประชุมทราบ ท่านได้ขอถอนไปด้วยข้อสังเกตดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปว่าการนำข้อสรุป ของคณะกรรมการค่าจ้างนั้น จะนำมาเสนออีกครั้งเมื่อไหร่ ส่วนจะมีการทบทวนหรือไม่ก็ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของครม.มันเป็นอำนาจบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการค่าจ้าง ก็ต้องไปว่ากันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นะครับเพราะนั้นก็ในส่วนของผมก็จบเพียงเท่านี้ขอเชิญท่านรองคารมพลพรกลางครับ
ครับก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ผมก็มีเรื่องที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเรื่องแรกก็เอาเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงาน แต่เป็นการ ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวนะครับโดยครม.ได้เห็นชอบ นะครับ เขาเรียกว่าร่างหนังสือแสดงเจตจำนงระหว่างกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ และองค์การความร่วมมือ เพื่อพัฒนาเพื่อการพัฒนาแห่งสมาพันธ์รัฐสวิตก็หมายความว่าเป็นองค์กรที่จะเข้ามาพัฒนาแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็น เมียนมาไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยโดยได้รับเงินช่วยเหลือในการพัฒนาฝีมือแรงงานในการดูแลความเป็นอยู่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทางนายจ้างที่อยู่ประเทศไทยแล้วเขากลับไปยังประเทศเขาก็ได้รับการพัฒนานะครับได้เงินช่วยเหลือนะครับ เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเท่าที่มีตัวเลขนี่หลายแสนคนหรือแฝงอาจจะเป็นหลายล้านคนนี่ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีสำหรับแรงงานต่างด้าวซึ่งเราพึ่งแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องข่าวดีข่าวดีที่สองก็เป็นเรื่อง กฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการ จัดการเพื่ออากาศสะอาดพศ นะครับร่างกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายที่เอกสาร ยังไม่ได้ มีเป็นเอกสารแต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ สอบถามกฤษฎีกาเพื่อจะนำเสนอร่างกฎหมายเพราะเหตุว่าต้องต้องเรียนทางผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับเป็นอันตรายแล้วก็มีผลทั่วประเทศเลยนะครับ เมื่อเช้านี่ผมลองตรวจสอบก่อนที่จะมาแถลงข่าวนะครับเฉพาะในกทมเนี่ยนะครับปริมณฑลนี่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด คือเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็เรียนสื่อมวลชนแล้วก็ ท่านที่ติดตามการแถลงข่าวว่ากฎหมายตัวนี้จะเร่งรัดให้เร็วหมายความว่า ให้กฤษฎีกาตรวจร่างกฎหมายใช้วิธีการคล้ายๆพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม จะผมได้สอบถามกฤษฎีกานะครับว่าจะใช้เวลาในการยกร่างอยู่ สองถึงสาม ตรวจความเป็นกฎหมายว่าถูกต้อง สองถึงสาม สัปดาห์เสร็จแล้วก็จะนำเข้ากับครม.แล้วก็เสนอเข้าวิปเพื่อเสนอให้สภา ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือกันในการที่จะแก้ไข ปัญหาเรื่องอากาศที่ไม่ดี เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการยกเว้นการตรวจลงตราให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารแทน หรือหนังสือเดินทางของสัญชาติญี่ปุ่นที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่เป็นคู่ค้าใหญ่ของเราเป็นอันดับสามนะครับแล้วก็ แล้วค้าขายมียอดในการลงทุนของเรานี่เป็นสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็เสนอให้อนุมัติหลักการในการกำหนดให้ญี่ปุ่น อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับให้ยกเว้นการตรวจลงตาและให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยไม่เกินสามสิบวันเป็นกรณีพิเศษ ทั้งนี้ก็ตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับนักธุรกิจที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ เขาเรียกว่า เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้เขาใช้ว่าผอสามสิบนี่นะครับ เรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่า เป็นเรื่องที่ยังไม่เป็นกฎหมายแต่เป็นญัตติของสภาผู้แทนราษฎร ที่เสนอเข้ามาเนื่องจากขณะนั้นยังไม่มีการมาธิการ สามัญ เสนอเข้ามาครม.นะครับมีการประชุมตั้งแต่ที่สภานี่ตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเรื่องการลักลอบตัดไม้พยุงในสถานที่ราชการ ประเด็นปัญหาก็คือว่า ไม้พยุงเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับแม้การแม้จะแม้ว่าจะมีการ ส่งเสริมให้การปลูกในที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์แต่ว่าก็ ก็ยังมีการลักลอบตัดในส่วนในส่วนที่ปลูกในสถานที่ราชการจึง ทางสภาผู้แทนราษฎรสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ส่งมายังครม.เพื่อให้ ได้ปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งให้ปลูกได้ในที่ดินแม้ไม่ใช่ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ ประกอบกับไม้พยุงนี่เป็นไม้ที่ใช้เวลานานในการที่จะเติบโตเป็นพืชเศรษฐกิจก็ให้พื้นที่ที่มีการปลูกเนี่ยหนึ่งให้การได้รับการยกเว้นภาษีแล้วก็มีพืชเศรษฐกิจอื่นนะครับในการที่จะปลูกเพื่อจะให้ ทดแทนนะครับ เพื่อจะให้เรียกว่าระหว่างที่รอไม้พยุงโตจะได้มีรายได้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ครม.ต้อง เสนอแนะภายในสามสิบวันนะส่งกลับไปยังสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เรื่องสุดท้ายก็เป็นการแต่งตั้ง ข้าราชการการเมืองนะครับซึ่งมีสัก สองรายผมก็แบ่งกับท่านรองเกณิกาคนละรายนะครับ แต่งตั้งนาย นนทภูมิ ตั้งปณิธานนท์เป็นประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหลายคนไม่รู้จักชื่อ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นลูกชายของคุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็ก็เลยบอกให้ทราบนะครับว่าได้รับการแต่งตั้งมีผลตั้งแต่วันที่รัฐมนตรีมีมตินะครับเป็นประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับของผมมีสี่เรื่องครับท่านโฆษกครับ
ขอบคุณครับท่านคารมครับเชิญครับท่านรองเกณิกาครับ
ค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ วันนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ มีมติเห็นชอบต่อร่างคำมั่นของประเทศไทยนะคะสำหรับการประชุมเวทีผู้ลี้ภัยโลกครั้งที่สองนะคะ ตามที่กระทรวงการต่างประเทศได้นำเสนอค่ะ การประชุมดังกล่าวนะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งที่นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสนะคะ ซึ่งการประกาศคำมั่นโดยสมัครใจในเวทีการประชุมผู้ลี้ภัยโลกครั้งที่สองนี้นะคะ จะช่วยกำหนดเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการ และแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้หนีภัยนะคะ และกลุ่มไร้รัฐไร้สัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ และยังมีส่วนช่วยนะคะในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะมิติด้านมนุษยธรรมนะคะ และสิทธิมนุษยชนค่ะ ทั้งนี้ค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ได้จัดทำร่างคำมั่นสำหรับการประชุมเวทีผู้ลี้ภัยโลกครั้งที่สอง โดยพัฒนามาจากประเด็นที่ไทยนะคะ ได้เคยให้คำมั่นในเวทีการประชุมผู้ลี้ภัยโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยเสนอคำมั่นค่ะทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันค่ะ ก็ข้อหนึ่งนะคะ เสริมสร้างความเข้มแข็งและระบบคัดกรองนะคะ ข้อสองค่ะ แก้ปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติค่ะ ข้อสามค่ะ ทบทวนและปรับปรุงการใช้มาตรการ ทางทางการเลือกแทนการกักตัวเด็กและครอบครัวนะคะ ในห้องกักตรวจคนเข้าเมืองค่ะ และข้อสี่ค่ะ ส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาและการพัฒนาทักษะตามช่วงวัยของเด็กผู้หนีภัยนะคะ และกลุ่มต่างๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะ พัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของคนต่างด้าวกลุ่มต่างๆนะคะ รวมถึงผู้หนีภัยและก็คนไร้รัฐไร้สัญชาติค่ะ ข้อที่หกนะคะ ขยายความร่วมมือกับประเทศที่สามในการหาทางออกที่ยั่งยืนแก่ผู้หนีภัยกลุ่มต่างๆค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญานะคะ ผ่านการให้ความความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวโรฮิงญาในบังคลาเทศอย่างต่อเนื่องตลอด สี่ ปีนะคะ รวมถึงให้การช่วยเหลือในการพัฒนาแก่เมียนมาค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ดำเนินการถอนข้อสงวนนะคะ ต่อข้อ ยี่สิบสอง นะคะ เรื่องการคุ้มครองเด็กผู้ลี้ภัยและผู้แสวงหาที่พักพิงนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการแต่งตั้งค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะ พิจารณาให้ความเห็นชอบ มีการแต่งตั้งนายชาติชายพยุหนาวีชัยนะคะ เป็นข้าราชการการเมือง ตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ โดยมีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไปค่ะ ทั้งหมดสองเรื่องค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นรอบคำถามครับเชิญครับ พี่น้อง
เฉพาะนักธุรกิจครับ ครับ ครับ ปกตินี่เขาก็ต้องให้ปกติจะให้ปลูกในการเดิมๆต้องปลูกในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ตอนนี้ก็แก้ไขเพื่อให้รัฐมนตรี มีคำสั่งหรือว่ามีรัฐมนตรีมีสอบถามไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อมสอบถามกระทรวงการคลังสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบตัดในสถานที่ราชการแต่ในส่วนของไม้พยุงคือให้เปิดกว้างในการปลูกรวมทั้งไม้อื่นๆด้วย เปิดกว้างที่อาจจะเป็นที่มีสิทธิครอบครองก็ปลูกได้ นะครับ
เข้าใจว่ารวมไม้มีค่าอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับรวมได้ครับระบุไว้เลยเป็นไม้ตะแบกไหม ครับใช่ครับ หลายชนิดครับมีหลายชนิดมีชื่ออยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอยู่ในนี้มีหลายชื่อมีไม้ตะแบกมีไม้ยืนต้นที่เป็นไม้ ใช้เวลาในการเติบโตเป็นสิบปีขึ้น ครับเพื่อเสริมกว่าที่ไม้พยุงจะเรียกว่าโตพอเพื่อจะให้มา มีมูลค่าให้กับเกษตรกร นะครับเป็นไม้ยืนต้นอย่างอื่นด้วย ครับ งบประมาณมาจากเมื่อกี้ผมพูดเรื่องดอลลาร์งงเป็นสหรัฐก็เรียกว่ามาจาก เอส ดี ซี นะฮะเป็นหน่วยงานที่เป็นของสวิตนะฮะของ เอกสารเรียกว่าร่างความตกลงนี้ก็คือ มาจาก เป็นความเขาเรียกว่า เป็นโครงการ Promise นะครับเป็นโครงการ Promise ของอยู่ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศฝ่ายไทยแล้วก็องค์กรฝ่าย สมาพันธรัฐสวิต เอส ดี ซี ครับ สมาพันธรัฐสมาพันธรัฐสวิต เอส ดี ซี ครับ ครับ ไม่ครับเพียงแต่ว่าเปิดกว้างให้นักธุรกิจเข้ามาแล้วใช้ในเวลาในการที่เข้ามาอยู่ประเทศไทยสามสิบวันมีความสะดวก นะครับเพราะว่ามาทำธุรกิจแล้วก็จริงๆเป็นกรณีที่เปิดโอกาสให้นักธุรกิจนะครับ
คืออันนี้เสริมนิดนะฮะนักธุรกิจบางทีบินมาจะมาตกลงประชุมกันสองสามวันอย่างเงี้ยครับต้องไปขอวีซ่ามันก็ไม่สะดวกถูกไหมครับบางทีมาสองอาทิตย์ บินไปบินมาบินไปบินมาต้องขอทุกครั้งก็จะลำบากนะครับ ทำไมจะให้ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยจะให้เกื้อกูลซึ่งกันและกันญี่ปุ่นก็จะจะให้เราเหมือนกันครับ นะครับ
ปกติญี่ปุ่นมาไทยไม่ต้องขอวีซ่า
นักธุรกิจต้องครับนักธุรกิจที่ผ่านมายังต้องอยู่ครับ
คือเงื่อนเหตุผลนะผมขออนุญาตเสริมท่านโฆษกคือญี่ปุ่นนี่เป็นนักลงทุนนักลงทุนต่างชาติที่มียอดสะสมนี่เป็นอันดับหนึ่งมาหลายศตวรรษ นะครับแล้วก็เป็นคู่ค้าอันดับ สามของไทยเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ประเทศที่สำคัญในการทำธุรกิจกับไทยจริงๆเราก็ทราบดี ก็เปิดโอกาสก็อย่างที่ท่านโฆษกบอกบางทีมาทำธุรกิจเดี๋ยวมันไม่เสร็จต้องขอทุกครั้งมันก็มีปัญหาในการทำงานครับ เขาให้อยู่แล้วครับอยู่ในนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการให้ทั้งในในส่วนของใช่ครับ
อันนี้เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงการต่างประเทศครับ
มีอีกไหมครับ ก็มีคอมเมนต์ของท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านเดียว ท่านตั้งข้อสังเกตครับ คนอื่นก็เห็นด้วยกับข้อสังเกต นะครับ
ท่านนายกว่าไงบ้าง
ท่านนายกไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ท่านนายกก็อะไรนะครับ
ตั้งข้อสังเกตเองถอนเอง งงนะเนี่ย
ก็มันเป็นข้อที่ ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ท่านนายกพอใจไหมคะที่รัฐมนตรีแรงงานขอตอบไปก่อน
ไม่รู้ว่าท่านพอใจหรือเปล่านะครับท่านก็ท่านก็ ไม่ได้ท้วงติงไม่ได้อะไรนะครับ มีท่านรัฐมนตรีแรงงาน ท่านท่าน ผมว่าเหตุผลท่าน ท่านดีเยี่ยมนะใครฟังก็เห็นชอบหมด นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอจบการแถลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ